เครื่องพิมพ์ใบเสร็จความร้อนขนาดเล็กน้ำหนักเบา มาพร้อมกับพอร์ตการเชื่อมต่อถึง สาม พอร์ต RONGTA RP สามสองหก จาก POSPAK นะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับเครื่องพิมพ์ใบเสร็จความร้อนครับจากแบรนด์ RONGTA นะครับรุ่น RP สามสองหก ตัวนี้เป็นเครื่องพิมพ์ใบเสร็จความร้อนนะครับที่มีพอร์ตการเชื่อมต่อมาให้แบบครบครันเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่านะครับจะมีพอร์ตอะไรมาให้บ้างครับก่อนอื่นนะครับเราไปดูการออกแบบภายนอกของตัวเครื่องกันก่อนนะครับ การออกแบบตัวเครื่องนะครับ เรียบหรูสวยงามนะครับ สีดำด้านนะครับ ด้านหน้านะครับของตัวเครื่องนะครับ จะเป็นโลโก้ RONGTA นะครับ ด้านบนนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ แต่จะมีในส่วนของด้านขวาตรงนี้นะครับ จะมีปุ่ม feed แล้วก็มีไฟแสดงสถานะอยู่ สาม ดวงนะครับ power error แล้วก็ paper นะครับ ด้านขวาของตัวเครื่องนะครับ จะมีสวิตช์สำหรับเปิดปิดตัวเครื่องนะครับ ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีที่เปิดฝาสำหรับใส่กระดาษนะครับ กดลงนะครับแบบนี้โอเค ด้านหลังนะครับนี่เลยนะครับ จุดเด่นเลยนะครับ พร้อมกับพอร์ตการเชื่อมต่อที่มีมาให้แบบครบครันนะครับ ถึง สาม พอร์ตนะครับ ยู เอส บี LAN แล้วก็ Serial โอเค เดี๋ยวต่อไปเรามาดูคุณสมบัติของตัวเครื่องกันบ้าง ความเร็วสูงสุดในการพิมพ์นะครับ สองร้อยห้าสิบมิลลิเมตรต่อวินาทีนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ สองร้อยสาม ดี พี ไอ นะครับ การพิมพ์นะครับไร้เสียงรบกวนนะครับ ตัวนี้รองรับกระดาษหน้ากว้างสูงสุดนะครับ แปดสิบมิลลิเมตรน้ำหนักค่อนข้างที่จะเบาเลยนะครับ เพียง สองจุดศูนย์สี่ กิโลกรัมเท่านั้นเอง เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบประสิทธิภาพกันนะครับ มาดูว่าความรวดเร็วในการพิมพ์นะครับ แล้วก็ความคมชัดของตัวอักษรที่ได้จะเป็นยังไง รวมไปถึงฟังก์ชันที่พิมพ์เงียบนะครับ ไร้เสียงรบกวนของเจ้าตัวนี้นะครับ จะอยู่ในเกณฑ์ที่พึงพอใจหรือเปล่านะครับผม ก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมของสินค้าได้ที่ POSPAK นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท pospak ดอท คอม Line Official Account at pospak เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สาม สาม หก หนึ่ง สอง POSPAK ยินดีบริการครับ